สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับคมสันแทนคำนะครับกับ THAI CAMEL ครับ คลิปนี้นะครับครั้งนี้ก็จะมา แนะนำการออกแบบท่อน้ำนะครับและการพิจารณา เลือกปั๊มในระบบชิลเลอร์นะครับหรือว่า Water Piping Design and Water Pump Selection for the Chiller System นะครับ นะฮะ ก็ มันเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักนะครับในการที่เราจะทำงานด้าน ชิลเลอร์นะครับด้านเครื่องทำน้ำเย็นนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักที่สำคัญมากนะครับยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับ เป็นยุคที่ ทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความสนใจกับ การประหยัดพลังงานในระบบนะครับซึ่งปั๊มน้ำของตัวชิลเลอร์เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์หลักนะครับที่กินไฟสูงมากนะครับ นะฮะถ้าเราเลือกปั๊มน้ำที่ใหญ่เกินไปนะครับมันก็จะทำให้กิน ไฟสูงนะฮะกินกำลังงานสูงเสียค่าไฟสูงนะครับแต่ถ้าเราเลือกเล็กเกินไปเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้การ สูบส่งน้ำเย็นไปจ่ายนะครับในตัว AHU นะครับหรือว่าตัวส่งลมเย็นในอาคารเนี่ย ก็ ทำได้ ไม่ตาม เกณฑ์การออกแบบนะฮะก็พูดง่ายๆคือมันก็จะความเย็นก็จะหายไปหรือว่าน้อยลงนะครับนะฮะหรือว่าท่อที่อยู่ไกลๆก็อาจจะไม่เย็นเกิดขึ้นได้นะครับนะฮะ เราเข้ามาดูรายละเอียดกันเลยครับ นะฮะ สิ่งที่ ต้องคำนึงถึงและดำเนินการนะครับก็จะมีอยู่ 6 ข้อหลักนะครับนะ ข้อแรกเลยนะครับก็ ต้อง พิจารณาเรื่อง ความเร็วของน้ำนะครับหรือว่า water velocity นะครับในหน่วยฟุต per sec นะครับหรือว่าฟุตต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับระยะความยาวท่อน้ำนะฮะและความยาวสมมูลของอุปกรณ์นะครับประกอบท่อนะครับ water pipe length and equivalent length นะครับหน่วยเป็นฟุตนะครับ นะฮะข้อที่ 3 ก็คือนะครับขนาดของท่อน้ำนะครับ water pipe size นะครับหน่วยเป็นนิ้วนะครับอัตราการไหลของน้ำนะครับ water flow rate หน่วยเป็นแกลลอน per minute นะครับหรือว่าแกลลอนต่อนาทีนะครับ ข้อที่5นะครับความดันลดในท่อเนื่องจากความเร็วเสียดทานนะครับ water pressure drop from friction loss หน่วยเป็นฟุตน้ำนะครับ ต่อ 100 ฟุตนะครับ นะฮะจะเห็นได้ว่าทั้ง 5 ข้อตรงนี้ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่วิศวกรในการออกแบบท่อน้ำของตัวระบบชิลเลอร์เนี่ยนะครับต้องตระหนักนะครับ นะฮะ ต้องตระหนักเพื่อที่จะเอามาคำนวณหา ข้อ 6 ครับความ รวมความดันลดในท่อทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ summary pressure drop ในหน่วยฟุตนะครับ นะฮะ เพื่อที่จะนำไปเลือกปั๊มได้อย่างถูกต้องนะครับไม่ใหญ่เกินจนสิ้นเปลืองพลังงานและสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าเล็กเกินไปจนสูบ ส่งน้ำเย็นไม่ได้ไม่เพียงพอนะครับนะฮะ นะครับ เรามาดูนะครับเมื่อได้ข้อ 6 แล้วเนี่ยนะครับ summary pressure drop แล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถนำมาเลือกปั๊มได้เนี่ยฮะดังตารางนี้นะครับนะฮะหน้านี้นะครับก็เป็นตัวเขาเรียกว่า ปั๊ม curve นะครับปั๊ม performance curve นะครับนะ ฮะ นะครับ เห็นไหมฮะซ้ายมือเนี่ยนะครับ ที่ผมเป็น total head นะครับ total head ในหน่วย ฟุตนะฮะนะ ผมใส่ไว้ 70 อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะ ส่วนด้านล่างเป็น flow rate หน่วยแกลลอน ต่อนาทีแกลลอน per minute นะครับ US แกลลอนนะครับผมใส่ตัวเลขไว้ 450เนี่ยผมลากเส้นขึ้นไปนะจุดใช้งานนะครับนะฮะจุดใช้งานที่ 450 GPM นะครับแรงดันที่ต้องการเพื่อให้ชนะในเส้นท่อก็คือ 70 ฟุตนะครับลากมาชนกันตรงกลาง ลากมาชนกันตรงกลางก็จะได้นะครับ จะได้ตัว ปั๊มที่ประมาณ10 12 แรงม้าประมาณนี้นะครับประมาณ12แรงม้านะครับนะประมาณ12แรงม้านะฮะ นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของปั๊มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 79.5% โอ้โหประสิทธิภาพสูงมากนะครับเนี่ยฮะการเลือกปั๊มก็ต้องเลือกให้อยู่ในจุดตรงกลางนะครับของปั๊ม curve ด้วยเพราะว่าในจุดตรงกลางของปั๊ม curve เนี่ยที่ผม ไฮไลท์สีแดงไว้ให้เนี่ยนะให้แรงเงาสีแดงเป็นรูปไข่เนี่ยนะครับนะ ก็คือจุดที่ประสิทธิภาพของปั๊มสูงที่สุดนะฮะเวลาเลือกเราก็ต้องพิจารณาจุดนี้ด้วยนะครับนะ ครับ ได้แล้วเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ทำไมถึงต้องคำนวณทั้ง6ข้อ ที่กล่าวมาใช่ไหมครับก็เนี่ยครับมันสัมพันธ์กับตรง total head เนี่ยแหละครับนะ ถ้าเราไม่คำนวณออกมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า head ที่ระบบต้องการเนี่ยในท่อมันเกิดขึ้นเนี่ย นะฮะ มันอยู่ที่กี่ฟุตกี่เมตรกี่ปอนด์กี่บาร์กันแน่นะฮะเนี่ยถ้าเราคำนวณอย่างละเอียดแล้วเนี่ยนะครับทราบตัวเลขมาอย่างละเอียดเราก็สามารถมาเลือกปั๊มได้ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเรา เลือกคำนวณมาไม่ละเอียดนะครับ คำนวณมาไม่ละเอียดเนี่ย ใน5ข้อข้างต้นเนี่ยนะ มันก็จะเกิด การที่ นี่แหละฮะเกิดการที่ ว่า เลือกปั๊มผิดนะครับก็ สูบจ่ายน้ำเย็นไม่เพียงพอนะครับหรือว่าได้ใหญ่เกินไปนะครับ นะฮะ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง 5-6 ข้อนั้นก็จะได้มาจากหน้านี้ครับนะฮะก็จะเป็นพวก table ต่างๆนะตารางในการเลือกนะครับ sizing นะครับ นะฮะก็อยู่ผมยกตัวอย่างตารางนี้มาให้ดูนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นตารางที่ใช้ประกอบในการออกแบบท่อน้ำนะครับ ครับจากทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานะครับ ก็ทุกท่านจะเห็นนะครับความลึกซึ้งในการออกแบบท่อน้ำในระบบชิลเลอร์นะครับ ซึ่งผมเองคมสันแทนคำนะครับและบริษัท THAI CAMEL เราก็ มีความเชี่ยวชาญนะครับมีความชำนาญนะครับมีประสบการณ์นะครับ นะฮะในการ เลือกไซส์ท่อเลือก ชิลเลอร์นะครับ ให้มัน มีประสิทธิภาพนะครับใช้งานได้ดีนะครับ เพราะนั้นนะครับท่านใดที่ นะครับกำลัง ที่จะติดตั้งชิลเลอร์นะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับนะฮะยินดีนะครับ ยินดีที่จะ ให้บริการนะครับนะ ให้บริการนะครับ ให้บริการกับทุกท่านเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวสำหรับ ครั้งนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนะฮะก็เดี๋ยวท่านสามารถพบกับ รายการของ THAI CAMEL ได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับทุกๆช่องทางนะครับวันนี้กับผมนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ